แฟนเก่าจะกลับมาก็ต่อเมื่อเขาต้องรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนเดิม คุณเป็นคนใหม่ คนที่เอาแต่ทักหาเขาโทรหาเขาตามตื้อตามง้อตามจี้ตามจิกนะครับถามไถ่ตามติด GPS ต่างๆไม่ใช่ เขาจะกลับมาเพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนเดิมคุณเป็นคนใหม่ครับ คำถามคือวันนี้คุณเป็นคนเดิมหรือคุณเป็นคนใหม่ครับมีบางคนนะครับ อยากให้แฟนเก่ากลับมาแต่ก็ยังไปโพสเลยครับ หนึ่งครับโพสเศร้าครับ เศร้าจะเป็นจะตายกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายต่างๆพวกนี้นะครับโพสเศร้าโอ้ยท้อเฟลนะครับน้ำหูน้ำตาไหลครับแต่คุณรู้ไหมครับยิ่งคุณทำแบบนี้ยิ่งทำให้คนสมเพชมากขึ้นครับแฟนเก่าจะกลับมาเพราะคุณค่าในตัวของคุณไม่ใช่กลับมาเพราะความเวทนาในตัวของคุณจุด2ครับนะ ก็พยายามทัก คนรอบข้างครับของเขาครับ เพื่อให้ ช่วยคุยครับ นะครับบอกพ่อบอกแม่ของเขาต่างๆพวกนี้ให้ช่วยคุยหน่อยได้ไหมนะครับเพื่อให้เขากลับมา ยิ่งคุณทำแบบนี้มันยิ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าน่าเบื่อน่ารำคาญมากขึ้นไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อย่าห้ามทำครับ2ครับ แฟนเก่าจะกลับมาเพราะเขาเห็นว่า คุณเนี่ย มีคุณค่ามากขึ้นครับอันนี้ต้องอธิบายเพิ่มนิดหนึ่ง มีคุณค่ามากขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมครับ รูปธรรมหมายความว่าอะไรครับจับต้องได้แล้วคนบอกเนี่ยแต่หนูก็เปลี่ยนแล้วนะคะอาจารย์ทุกวันเนี่ยนะตื่นตี 5นั่งสมาธินะครับหนูสวดมนต์ทำนองสรพัญญะเนี่ยลูกคอ9ชั้นนะครับ คำถามคือ แล้วเขาเห็นหรือเปล่าอะว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้นที่คุณเพิ่มคุณค่าภายในเป็นเรื่องดีแต่ไม่ได้ช่วยให้ใครเห็นว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้นขนาดไหนคุณก็รู้อยู่แก่ใจของตัวเองแต่คนอื่นเขาไม่รู้ครับ ถูกไหม คนอื่นเขาไม่รู้ครับหนูเพิ่มคุณค่านะครูคมไม่ว่าทำอะไรก็ตามแต่หนูคนคิดบวกมองโลกในแง่บวกตลอดเวลาหนูไม่ได้เป็นคนคิดลบอันนี้ถือว่ามีคุณค่าไหมมีครับแต่เราเรียกว่านามธรรมนามธรรมคือคนไม่สามารถเห็นได้ครับมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับในการดึงแฟนเก่ากลับมาคือการที่คุณโพสต์รูปภาพของคุณลงในโซเชียลมีเดียอันนี้ถือว่าเป็นรูปธรรมไหมครับถือว่าเป็นรูปธรรมครับเห็นภาพชัดเจนครับหลายคนก็จะถามคุณคมว่าเอ๊ะแล้วเขาจะเห็นได้อย่างไร บางครั้งเวลาคุณบล็อกเขาคุณก็สร้างบัญชีใหม่เพื่อไปส่องเขาไม่ใช่เลยครับแล้วมันจะผิดตรงไหนครับที่เขาจะไปสร้างบัญชีใหม่เพื่อมาแอบดูคุณ หรือเวลาคุณอัปเกรดตัวเองเนี่ยครับเพื่อนของเขาก็มักที่เอาเรื่องของคุณไป บอกเขาเงี้ยคุณไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเห็นยังไง คุณต้องห่วงว่าคุณทำสาเหตุให้เกิดขึ้นแล้วหรือยังครับในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าเรื่องนี้จะเป็นโปรแกรมเลยนะครับนะวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ต่างๆพวกนี้ควรโพสต์อะไร และมีอย่าง คือการที่คุณเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ มันก็จะช่วยให้คนสนใจในตัวของคุณมากขึ้นครับ นะครับ มันจะช่วยคนสนใจในตัวของคุณมากขึ้น เรื่องนี้ต้องไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับนะมีใครอยากได้บ้างนะครับเปลี่ยนภาพโปรไฟล์แล้วมันมี10องค์ประกอบ คือบางคนก็ ตามดูไลฟ์ของครูคมนะครับเขาก็รู้สึกว่าเห็นครูคมบอกว่าเนี่ยต้องเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เขาก็เปลี่ยนจริงนะครับแต่เปลี่ยนโดยไม่เข้าใจว่ามันต้องดีไซน์ภาพยังไงครับบางคนก็แหมมีไฟนะครับลุกขึ้นมากลางดึกเลยนะครับกูต้องเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะบล็อกยาวทำไงดีครับนะแต่งหน้าแต่งตาทาคิ้วนะครับ แต่ลืมไปครับว่าถ่ายกลางดึกครับนะครับของแบบนี้มันมีองค์ประกอบครับ ใครอยากได้บ้างครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รายละเอียดเต็มๆนะครับเรื่องนี้ก็ไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับสำหรับคนที่บล็อกไปแล้วหรือว่าเขาเริ่มไม่อินนะครับตอบช้าตอบน้อยต่างๆพวกนี้ คุณแค่ต้องทำตัวเองให้ตรง กับความต้องการของเขาครับ ถ้าคุณไม่ตรงกับความต้องการของเขาเดี๋ยวก็จะมีคนอื่นที่มาตรงกับความต้องการของเขาครับและสุดท้ายก็กลับมาจูนกันไม่ติดครับนะครับบางคนบานปลายจนกระทั่งต้องเลิกรากันและสุดท้ายไอ้หนี้สินที่กู้มาด้วยกันน่ะเราต้องกลายเป็นคนมานั่งปลดอยู่คนเดียว พอทักไปถามทวงไปถามต่างๆมันก็จะบอกว่าไม่มีไม่มีไม่หนีไม่จ่าย มันจะมี10องค์ประกอบครับ ในการ เปลี่ยนภาพโปรไฟล์และทำให้เขาสนใจในตัวของเรามากขึ้นแชร์1ครั้งแล้วพิมพ์รหัส ครูคมครับตามด้วยหมายเลข8 2ตัวครับนะพิมพ์ครูคม88ครับ เดี๋ยวบอทจะส่งให้ครับนะ ใครพิมพ์ก่อนได้ก่อนนะครับใครพิมพ์ช้าก็อดนะครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ